สนุกสุดมันไม่เกรงใจใคร ต้องฟินเวอร์รวยเวอร์ฟินแปดแปดเกมเท่านั้น เอาละครับเดี๋ยวเรามาดูกับเกมใหม่นะครับ ชื่อเกมว่าโชคลาภแห่งไมดัสนั่นเองนะครับนะอันดับแรกนะครับที่เราต้องดูนะครับก็คือ ในส่วนของตารางการจ่ายนะฮะเข้ามาที่ตารางการจ่ายนะครับ Y เป็นรูปแสงแสงนะครับแต่เราจะมาดูฟีเจอร์ Y ของเกมนี้บอกเลยว่าสุดยอดมากๆนะครับ scatter เป็นรูปมงกุฎนะครับจ่ายแบงสุดคือตัวไมดัสลงมาเป็นเจ้าหญิงลงมาเป็นกล่องเป็นองุ่นเป็นถ้วยน้ำนะครับตามด้วย เอ เค คิว นะครับมีดังนี้เลยในส่วนของการเข้า free game ก็ใช้ scatter สามารถในการเข้า free game นะครับ scatter สามารถในการเข้า free game นะครับและสำคัญเลยฟีเจอร์ของเกมนี้นะครับฟีเจอร์ของเกมนี้ทีเด่นมากๆนะครับก็คือการรูดนิ้วนะฮะถ้าเราได้สัญลักษณ์ที่มีขอบสีทองเห็นไหมฮะที่เป็นพื้นหลังสีทองนะครับมันต่อกันสามอันขึ้นไปนะฮะ นั่นแหละครับมันจะรูดนิ้วนะครับแล้วก็ทำให้กลายเป็น Y นั่นเองนะครับบอกเลยว่าเป็นเกมที่อีกหนึ่งเกมที่มาใหม่มาแรงที่สุด ในตอนนี้เลยทีเดียวนะครับ ของดีทีเด็ดนะฮะเออสำหรับเกมนี้นะครับในการเข้า scatter นะครับก็ใช้สาม scatter ในการเข้า free game นะครับนะปกตินี่รูดนิ้วมาแล้วแล้วก็เวลามันมานะครับถ้าเราได้นะฮะเราก็จะได้ตัวคูณด้วยนะครับหนึ่งช่องต่อตัวคูณหนึ่งนะครับนี่สามถ้าสามอันนี้ก็คูณสาม สี่ช่องก็คูณสี่นะครับบอกเลยว่าหนึ่งช่องเลยนะแล้วถ้าเราได้แบบ ห้า หก เจ็ด แปดช่องอะไรอย่างเงี้ยครับเออแล้ววายหนักๆตัวคูณหนักๆนะเออแล้วรอบแรกได้เท่าไหร่นะครับนะแล้วเราไปได้รอบสองอีกนะครับมาจะเอาตัวคูณรอบแรกมาบวกกับรอบสองนะครับเช่นรอบแรกเราได้ห้าช่องรอบที่สองเราได้สามช่อง ก็จะเป็นคูณ เท่าไหร่วะแปดเออนะครับแปดนะครับบอกเลยนะเออเกมนี้บอกเลยว่าเป็นเกมที่สนุกสุดมันนะครับแล้วก็ free game ก็ เหมือนข้างนอกนี่แหละนะครับถ้ารูดนิ้วก็จะนับตัวคูณต่อไปเรื่อยๆนะครับถ้ามันได้รูดนิ้วนะฮะมันจะนับตัวคูณต่อไปเรื่อยๆนะครับขอค่ามันเป็น y อ่ะเป็น y ก็เป็นตัวคูณนะครับแค่นี้เลยเออ เป็นเกมใหม่ที่ในเว็บของเราก็มีให้บริการเช่นเดียวกันนะดูดีๆคูณสามโอ้โหเน้นๆนะเน้นๆนะเออ โอ้โหเน้นๆนะฮะ ดูเลยครับไหนรูดอีกแล้วรูดบ่อยมากครับบอกเลยของดีขอแค่รูดนิ้วอ่ะขออนุญาตนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของการเข้าฟีเจอร์ free game กันเลยดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตหมุนแป๊บหนึ่ง โอเคครับนะเรามาดู feature free game กันนะครับนะแปด free game นะถ้าได้สาม scatter นะครับถ้าได้สี่ก็สิบ free game นะครับนะมันก็จะรูดอย่างนี้นะครับแล้วก็เอาตัวคูณไปนับไว้อย่างนี้ด้วยนะครับนับไว้เลยนะอ่าถ้าเราได้อีกก็เอาไปบวกอีกนะครับแล้วก็นับไว้อีกนะฮะแบบนี้เลยแต่ถ้าเราไม่มี Y ไม่มีนิ้วแล้วก็จะไม่ได้ใช้ตัวคูณนะครับเราต้องมีนิ้วมี Y เท่านั้นนะฮะแต่ถ้าเราได้ scatter สองอันนะครับก็จะบวกไปเลยสี่ free game นะครับของดีๆอุ้ยสี่นะสี่ช่องนะคูณสี่นะสี่ สี่บวกห้าเป็นเก้าครับจัดไปสองร้อยฮะเออนี่แหละครับความทีเด็ดของเกมนี้ครับนะตัวคูณหนักๆอย่างนี้มีให้เห็นบ่อยครั้งไปครับคูณเก้าแล้วนะเออสวยๆครับสวยๆครับเออมาดูจังหวะนี้ยังไงอุ้ยสามช่องแต่ว่า scatter มาแค่หนึ่งครับอุ้ยคูณสิบสองแล้วอุ้ยนี่ครับ scatter มาสองครับเห็นไหมฮะอุ้ยมาเก้าร้อยเลยนะเก้าร้อยเลยนะเก้าร้อยสิบแปดนะบวกสี่ free game นะครับไม่ได้บวกเยอะไม่ได้บวกน้อยนะบวกเยอะนะเออนี่มาอีกสามช่องจัดไปเน้นๆครับที่คูณสิบห้าครับโอ้โหไปอีกหนึ่งมาอีกครับคูณสิบหกครับอือหือเก็บไปล้วนๆครับโอ้โหคูณสิบหกแล้วนะจัดมาอีกห้าร้อยนะเอาเรื่องนะอุ้ยไม่ได้เหรอนึกว่าจะได้สักสามนิ้วอีกอุ้ยไม่มาโอ้โห scatter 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 อู้แต่ว่าคูณสิบเจ็ดอยู่อือไม่ออกนิ้วก็ไม่ออกรอบสุดท้ายครับอุ้ยอุ้ย scatter มาสองนะบวกนะอย่างนี้บวกนะเออบวกสี่ free game นะครับนะเอ้ยมาสามเลยครับมาสามอย่างนี้ก็บวกแปด free game ดีครับรออะไรล่ะครับเอ้ยบอกแล้วว่าของดีจัดๆนะครับนะขอแค่รูดนิ้วมาครับตอนนี้คูณสิบเจ็ดแล้วนะตอนนี้คูณสิบเจ็ดแล้วนะเออยังไม่มีรูดเลยว่ะเฮ้ยรูดหน่อยเฮ้ยโอ้ไม่รูดเลยครับมันต้องมีรูดบ้างนะฮะเออมันถึงจะพอได้ใช้ตัวคูณซะหน่อยนะครับถึงเราจะมีคูณสิบเจ็ดมาแต่เราไม่ได้รูดอะไรเราก็จะไม่ได้ใช้ตัวคูณเลยนะครับเออแล้วดูเฮ้ยหกช่องอุ้ยพูดจริงของจริงโบเข้าไปว้าวมาอีกมาอีกสี่ช่องโบเข้าไปว้าวสุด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 มาอีกสี่ free game ครับมาอีกสี่ free game ครับอย่างนี้สุดๆเลยครับสุดๆเลยครับโอ้โหโอ้โหแล้วดูครับยังไงบอกแล้วว่าเป็นเกมใหม่อุ้ยมาอีกสี่ช่องครับแล้วดูดิตัวคูณเท่าไหร่คูณสามสิบสองครับจัดไปอุ้ยเยอะมากครับมาอีกสามช่องครับอุ้ยอุ้ยอุ้ยคูณสี่อุ้ยหนักมากครับหนักมากครับช็อตนี้ครับอือหือของจริงจัดจัดของจริงจัดจัดครับเหลือสอง free game นะเออไม่หมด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 โอ้โห แตกหลักหมื่นครับสำหรับเกมใหม่ครับนะโชคลาภแห่งไมดัสนะครับนะเออ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ สนุกสุดมันไม่เกรงใจใครต้องฟินเวอร์รวยเวอร์ฟินแปดแปดเกมเท่านั้น